คู่แรกคืนนี้ครับ รายการเดิม Dead by Daylight Thailand Tournament Season ที่สอง สปอนเซอร์โดย Twitch นั่นเองครับ ขอบคุณ Twitch ด้วยนะที่มอบเงินรางวัลให้เราได้จัดทัวร์นาเมนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่มีปัญหาการรับชมผ่าน Twitch ก็สามารถที่จะเข้าไป ชี้แจงปัญหากันได้ในกลุ่มนะครับ กลุ่มก็จะเป็นคนไทยดู Twitch นั่นเองนะครับยังไงฝากไปโชว์พลังด้วยนะฮะ เราอาจจะได้มีทัวร์นาเมนต์มันๆที่ Twitch จะ มอบเงินรางวัลให้เราอีกนะครับ คู่แรกครับผม เป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของทีมขี่เรือกล้วยนะฮะ เจอกับ One Perk Gaming ขี่เรือกล้วยจะเล่นเป็น killer ก่อนนะครับ One Perk Gaming เล่นเป็น Sur ครับ เอาละฮะ เดี๋ยวมาดูว่าคู่แรกนี้จะเดือด หรือเปล่า ดีเลยเหมือนเดิมนะครับ อาจจะสื่อสารยากนิดนึงสำหรับผมแล้วก็ช่องแชทเนาะ เอาละ โหลดได้ไหมฮัลโหล น่าจะเป็นหกคู่ยาวๆไปแล้วนะครับหลังจากนี้ น่าจะไม่มีเจ็ดแล้วนะเจ็ดคู่เหนื่อยเกินไปนะครับ หกคู่แล้วกัน ลดมาสักคู่หนึ่ง จะได้ไม่ใช้พลังงานมากนะฮะโอเค กาฟิลเกมมิ่งครับหยิบมาเป็นเม็กนะฮะไอนาริแหละครับ เล่นเป็นทางฝั่งของตัวดไว้มาเสียงมาฮะแอมคอมนี่เล่นเป็นคลอเดตครับสุดท้ายไนท์บารอนครับหยิบเป็นลอรี่นะฮะ killer ครับกรูเวสนะฮะ ทรัปเปอร์ ใช้วิสเปอร์ซะด้วยแฮะ เอาละฮะวิสเปอร์อยู่แถวนี้ครับเจอหรือเปล่าไม่เจอแฮะเจอแล้วฮะเจอแล้วครับจังหวะเดินของทางฝั่งดไว้พอดีครับไม่มี sprint อยู่แล้วฮะโดนแน่นอนหนึ่งดอกหมับเข้าให้เอาแล้ว ยังไงตรงนี้มี trap ด้วยครับ killer ไล่ออกมาก่อนนะฮะตรงนี้วางไม้ไวเลยครับไม่มีพังไม้นะฮะแล้วก็พังเข้าไปก่อนครับผม ยังไงก็ต้องพังอยู่แล้วครับฉีกออกขวามาช็อตนี้ครับมีหนึ่งไม้ใครทันยังไงโอ้ วางไม่ทันครับเดอะไวท์กะจะวกกลับเมื่อกี้นี้ฮะโดนแล้วครับ โอ้แล้ว basement นี่ใกล้ๆด้วยนะคุณผู้ชมฮะ อือหือเอาไงดีฮะแผน น่าจะซ่อมหรือเปล่าครับแต่ก็เสีย leader ไปนะฮะแต่ว่าถ้าจะช่วยนี่ น่าจะใช้เวลานานเหมือนกันครับกับการช่วยวาง trap ไปฮะ จริงๆนี่ถ้าไม่ได้แข่งขันอะไรต้องบอกว่า น่าจะไปช่วยแน่ๆฮะเพราะว่ามีเวลาเล่นเยอะอยู่นะ อันนี้ต้องเน้น make sure มากๆกับการแข่งขันนะครับ มี trap ที่เท้าแล้วก็ trap หน้าต่างด้วยนะฮะ เอาละฮะตรงนี้ซ่อมกันไปครับ ซ่อม สองหนึ่งแล้วฮะ โอ้โหนี่กล้ามากครับซ่อม ใกล้ๆเลยครับ ใกล้ๆที่ แขวนเลย เอาละยังไงยังไงมีเสียงพังมาพังโทเทมไปนะครับ แล้วนี่เจอเม็กครับผมโอ้โหเอาละฮะ วิ่งฉีกมานี่แหลกหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับเราเห็น killer เหมือนแหลกๆแล้วก็ฟันได้มาหนึ่งครั้งครับผม โอเคฮะ ถ้าจะขอรีนี่ลิฟีนเพิ่มกฎใหม่แล้วฮะต้องแหลกทุกคนเท่านั้นแหละครับเพราะว่าถ้าแหลกบางอ่าใครบางคนนี่แสดงว่าเป็นของเซอร์แล้วฮะไม่เกี่ยว killer แล้วครับ นะเพราะฉะนั้นต้องเช็คเน็ตตัวเองดีๆก่อนแข่งขันนะฮะ ยังไงครับผม โดนฟรีไปหนึ่งแล้วนี่เห็นรอรี่อยู่นะฮะเอาละฮะอีกหนึ่งดอกครับจังหวะนี้ยังไงครับฉีกออกไปก่อนครับผมขอบคุณคุณบุ๊ก จี เอช เอฟ ด้วยนะฮะขอบคุณสำหรับกดการกด sub ครับผมขอบคุณทีมงานกดมาม่าด้วยนะฮะตรงนี้ฮะหลบมุมมาวางไม้ไปไม่ได้ หนึ่งพัน ครับกำลังจะเสียจะไว้แล้วฮะตอนนี้ เหลืออีกสามเครื่องเลยนะฮะมีมองหลังนึงครับเผื่อมีคนช่วยไม่มีใครช่วยตรงนี้วางอีกหนึ่งไม้ครับผม ไม้ตรงกลางไปแล้วสองนะฮะตอนนี้ครับ เอาละฮะนี่มีอีกไม้หนึ่งครับจะใช้หมดเลยก็ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ยังไงครับจังหวะนี้ killer มันจะดักหน้าปากซอยเอาหมดมึนมึนมึนงงงนิดนึง killer อยู่นี่แหละครับรอจังหวะไปเสียอีกหนึ่งไม้นะฮะ อือหือนี่ซ่อมกันไปครับ ฮิวให้เม็กไปแล้วฮะก่อนหน้านี้ แล้วนี้เอา เต็มเต็มครับผม เอาไงมีปักอยู่ฮะจะปักได้หรือเปล่าครับลอรี่ลอรี่ยังไงลอรี่ยังไงสวยงามครับปักมีดกันไปครับผมช็อตนี้อ่าไปดีฮะรออะไรครับกระโดดข้ามมาก่อนนี่ตัว L นะฮะเล่นได้อยู่ว่าไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ใช่ตัว L ครับผมวืดมานิดนึงครับ killer แล้วนี่มีหนึ่งไม้วางไปไม่ได้ หนึ่งพัน นะฮะโอ้ขอบคุณคุณบุ๊กมากเลยครับเดี๋ยว แปดเดือนกันเลยทีเดียวขอบคุณมากเลยครับผม จะเอาเสื้อใช่ไหมใครที่กด sub มาเกินหกเดือนนะครับเดี๋ยวมีเสื้อแจกให้ฟรีๆสำหรับคนที่กด sub นะครับ เอาละฮะด้านหลังครับออกขวาแล้วครับนั่นแหละฮะยังไงครับวางอีกหนึ่งไม้ไปยังยื้อได้อยู่ครับเหลืออีกสองเครื่องครับตอนนี้ สำหรับ One Perk Gaming เอาละฮะไหลมาข้างหน้าครับอยู่นู่นแล้วนะตรงนี้มีสองไม้ครับ เล่นกับรถกระบะกันไปครับวิ่งวนก่อนครับผมเหลืออีกเครื่องนึงแล้วฮะตอนนี้ killer บอกอยากได้คนนี้เหมือนกันครับนะฮะวางกันไปครับ เดี๋ยวนี้เราเห็น killer ใช้สายฟันไวเยอะขึ้นนะฮะ ตอนนี้โอ้หลุมอยู่นี่นะครับพา killer ไปเห็นซะอย่างนั้นยังไงฮะจังหวะนี้เลือกพังไม้ต่อเหมือนเดิมครับผมตรงนี้ซ่อมเครื่องสุดท้ายกันไปครับ สำหรับทางฝั่ง One Perk นะฮะจะเก็บได้สองคนไหมครับ killer ครับ ไม้ไม่มีแล้วฮะเอาละฮะไนท์บารอน โยกมาเล่นรถเหลืองก่อนละกันครับอืมยังมีอีกสองไม้ตรงนี้ฮะแล้วเครื่องเสร็จแล้วครับยังไงฮะวางไม้กันไปครับจะรอดอีกคนหนึ่งไหมครับตรงนี้เอาละ killer ตามมาอยู่ฮะตามอยู่ครับตามอยู่ฮะตามอยู่ครับ เอาไงฮะจังหวะนี้มีหนึ่งไม้ครับผมวางกันไปครับหมดแล้วนะหมดแล้วนะ killer บอกไม่เอาแล้วฮะไม่เล่นไม่พังไม้แล้วเสียเวลาครับยังไงฮะลอรี่ลอรี่ตอนนี้ครับเดินวนฉีกมาก่อนนะฮะแล้วไงต่อครับกระโดดข้ามกันไปครับนะต้องกลับที่เดิม killer เหมือนจะไม่ทันแล้วกระโดดออกมา killer ดักหน้าปากซอยโอ้ไม่ได้มองด้วยครับแล้วออกเลยครับ โอ้ก็น่าจะรอดสองโดนแขวนสองแล้วแบบนี้ ฮุกใกล้ๆเลยครับไม่มีปักแล้วนะฮะ โอ้รีบออกเลยนะ ที่จริงเมื่อกี้อาจจะมารอเชิงจังหวะตอนที่แขวนก็ได้ฮะ ก็แล้วแต่การตัดสินใจครับ make sure ครับ สองคนแน่ๆน่าจะไกลด้วยอยู่คนละฝั่งกันก็ไม่อยากเสียเวลานะครับ เอาละ มอบหน้าที่ต่อให้ killer ละครับวันเปิร์กจะต้องเก็บสองด้วยเช่นกันครับ แต้มตามนี้ได้เลยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะรอสักครู่ โอเค เดี๋ยวรอทีมขี่เรือกล้วยนิดหนึ่งนะฮะเซอร์ จริงๆวันนี้ใครที่แข่งนี่ถ่ายทอดสด เข้าห้องรอเลยครับ จะดีมากเลยนะฮะจะไม่เสียเวลา มีลืมเซฟคะแนนก็มาตื่นเต้นใช่ไหม อ่ะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคู่หน้าเราจะต้องสุ่มด่านด้วยนะฮะคู่ใครโตคิด สุ่มคล้ายๆที่เราเล่นกันเมื่อวานนะครับที่ River เจอกับ No Score อืม ยังไงฮะ มีเทสบิตด้วย บิดไม่ได้เปิดนะครับ ผมไม่ได้ทำเด้งเตือนใดๆทั้งสิ้นแหละฮะ กับการ พากแข่ง เกมนี้ แต่ว่าจะเห็นในช่องแชทได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นจังหวะว่างๆอัลฟีนอาจจะอ่านอยู่นะ ถ้าแบบกำลังไฟมันๆนี่คงอ่านไม่ทันนะครับ อ๋อ มาแล้วหนึ่งร้อยบิตขอบคุณคุณไรบ้าราเบลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีเสื้อซับหกเดือนขึ้นไป แต่ว่ายังไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยเขียนรายละเอียดให้นะฮะ โอเค มาแล้ว สามด่านนี้อ๋อไม่เล่นเหรอฮะ <coughs> โอเค เดี๋ยวซีซั่นหน้าถ้าจะแบนด่านไหนเองให้เลือก offering แล้วครับ ไม่สุ่มดีกว่าเสียเวลา อืมช่องนู้นก็ว่างนะ แย่งคนดูไม่พอยังมาทำตามอีกนะฮะ นิสัยอย่างเงี้ยก็ยังจะไปติดตามเขาอีก ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะสุ่มใหม่ฮะสุ่มใหม่ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ <laughs> ว่าด่านนี้ จะได้อะไรเอ่ยแต่เดี๋ยวคู่หน้าเหมือนว่าด่านพยาบาลยังเล่นอยู่นะฮะเอ๊ะ หรือไม่เล่นจำไม่ได้ละ ด่านไมเคิลเล่นหรือเปล่าเอ่ย ออกมาแล้วนะฮะ อ้าวด่านนี้น่าจะสบายครับ killer เป็น Nurse ด้วยนะฮะ คาสุโตะ อืมชัดๆเลยฮะได้ยินเสียงซ่อมด้วยเมื่อสักครู่นี้เจอคลอเด็ตครับเอาไงฮะ blink ดักหน้าปากซอยติดไม้นิดหนึ่งติดอีกทีหนึ่งฮะโอ้โห ยังอยู่ด้วยนะคลอเด็ตไม่สนแล้วครับเอามาเล่นงานคนซ่อมตรงนี้แล้วกันถ้าได้ยินเสียงฮะ เอาไงฮะเอาข้างหน้าเลยครับอยู่ดีๆก็เดินมาให้ฟันซะอย่างนั้นอ้าวเฮ้ยยังไง blink ดักหน้าปากซอยหัวเต็มหลังเลยครับโอ้โห เดินพลาดเองด้วยนะฮะลอรี่ฮะ แล้วไงครับจะยกเลยไหมฮะลอรี่มี มีดอยู่ครับผมปักหลังกันไปไหม นั่นแหละฮะโอ้ให้ปักไหมอ้าวพลาดเองก็มาครับ โอ้โห งานเข้าเลยฮะไม่ได้ปักด้วยครับ โดนแขวนไปก่อนครับคนแรกลอรี่ ซ่อมเสร็จไปเครื่องหนึ่งครับ Nurse ยังไงฮะยังเฝ้าใกล้ๆนะฮะตอนนี้ ยังฮะยังอยู่ฮะฝั่งนี้โยกมาน่าจะซ่อมแล้วเพราะว่ามีเดไว้อยู่ครับผมใช้ leader เป็นประโยชน์ เปิดกล่องกันไป มีเสียงมาเหมือนกันนะฮะ killer ขู่ๆนิดนึงครับ แล้วก็ blink กลับไปเฝ้าคนที่โดนแขวนนะฮะ อ๋อตกรอบแรก ก็เลยว่างอ๋อโอเคโอเค แล้วอะไรนะอะไรนะ แถแถว่าเก็บแผนซีซั่นหน้าอ๋อโอเคโอเค อันนี้ก็ซ้อมเสร็จอีกเครื่องหนึ่งนะฮะ ก่อนแข่งก็ไม่เล่นเนาะ Dead by Daylight ไปเล่นอะไร เล่น Overwatch เป็นไงตกรอบปุ๊บแหมมาเล่น Dead by Daylight อะโถเอ้ยตรงนี้ก็มาซ่อมต่อสามคนนะ ก็ปล่อยลอรี่ให้ยื้อเวลาไปแล้วครับ น่าจะได้เครื่องหนึ่งฮะยังทันอยู่ เอาไงดีครับเนส มีเครื่องฝั่งนี้สามโอ้โหไม่ดีนะ ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ฝั่งนู้นมีเครื่องเดียวสุดท้ายปะเนี่ย ซ่อมไปเครื่องนึงแล้วครับเนี่ยฝั่งนี้ไม่มีเครื่องแล้วอ่ะอ๋อมีมีมีอีกอันนึงมีอีกอันนึงเอาละบลิงหาเลยครับจังหวะนี้เพื่อนก็โอ้โหน่าจะเห็นชัดขนาดนี้ครับแล้วแม็กไปยืนรออย่างนี้เลยแหละฮะเอาไงฮะบลิงมาดักหน้าปากซอยไปแม็กอ้อมขวามาเจอเดอะไวท์ตรงนี้ครับเอาใครดีฮะพยายามจะขวดแม็กครับแม็กก็เดินหลบไปได้ก่อนครับผม โอ้โห เอาละฮะเอาบลิงดักเข้าบ้านนิดนึงครับ ยังไงฮะจังหวะนี้ อ้าวติดแห่สงันฮะนี่กระตุกกันปะเนี่ยหรือไงงง แม็กยังอยู่แถวนี้นะครับตรงนี้ก็ฉีกมาซ่อมไปก่อนสองคน ไม่น่ามีปัญหาอะไรมั้งฮะตรงนี้ อ๋อแล้วเจอแม็กผ่านหน้าปากซอยโดนขวดอีกแล้วทีมนี้อะไรครับเนี่ยโอ้โหเข้าหามีดแล้วได้ติด ติดไฟก็มาครับเม็กฮะ โอ้แล้วคาฮุกแล้วนะครับพยายามจะบลิงหาต่อครับ แต่ว่าเอาได้ยินเสียงครับซ่อมอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ซ่อมใส่กันไปเหลือเครื่องนึงครับเอาไงฮะเดอะไวครับยืนนิ่งๆมาโดนขวดฟรีอีกหนึ่งครั้งครับช็อตนี้แล้วพยายามจะหนีนะฮะตรงนี้ครับหมบหลุมแหวยังดีครับไม่ถึงครับผม เออยังอยู่ต้นไม้ด้วยนะฮะ ใช่ไหมฮะอยู่ไหนละ ไปนู่นซะละมีคนช่วยฮิวป่ะครับ มีฮะมีฮะรอยมาครับช่วยฮิวเรียบร้อยครับคลอเดตสวยงามครับ กลายเป็นว่าเจ็บสองอยู่ฮะตอนนี้ยังไงครับเนิร์ส เจอตัวแล้วฮะบลิงดักหน้ามาพยายามจะสวนกระแสอุ้ยหัวขมำอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับเม็กฮะ โอ้เอาละฮะมีปล่อยด้วยนะครับ แน่นอนครับใส่กวางอยู่ฮะ ใช้พื้นที่ฮะกล่าวดูนิดนึงครับแล้วก็จะแขวนเลยไหมไม่ฮะ ตรงนี้ซ่อมหน้า อ่ายังไงฮะ ซ่อมเครื่องเดียวกันดีกว่าไหม กลับมาแขวนเม็กไหมฮะ เนส เหมือนเมกจะแหลกๆอ่ะนะ ถ้าผมดูผมเองตอนนี้นะฮะ เพราะเมื่อกี้นี้จังหวะ killer จะยกก็เหมือนจะหน่วงนิดหน่อยด้วย แขวนแล้วครับ on the floor ชื่อ แต่ว่าตอนนี้ on the hook กันไปนะครับ ขอบคุณคุณ Black Coffee ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกด sub ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานกดมาม่าด้วยนะฮะ น่าจะซ่อมเสร็จแล้วครับเครื่องนี้ฮิวให้เดอะไวแล้วนะ โอ้นี่เปิดกล่องมาได้กล่องด้วยนะฮะ ไม่ใช้กล่องเหรอ จริงก็เพิ่มแหละแต่นิดหน่อย โอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรนะตรงนี้ เป่ากันไปครับ คือประเด็นถ้าเก็บสองนี่คะแนนมันสูสีเลยฮะ แต่ไม่แน่ใจครับ Nurse อาจจะได้คะแนนมากกว่านะฮะเทียบกับ killer นะฮะ เทียบ killer ที่ฝั่งนึงเล่นก็จะเป็น Trapper เนี่ย ถ้านับคะแนนเนี่ย Nurse เยอะกว่าครับ ก็ไม่แปลกครับที่มันจะมาบ่อยขนาดนี้ เปิดประตูเรียบร้อยแล้วครับ จะออกเลยไหมฮะ ออกเลยเหรอครับ โอเคฮะ โอเคครับ น่า น่าสนใจฮะ โอ้มีหลุมแถวนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงหลุมอะไรครับ ผมว่าเบื้องต้นนี้อาจจะเป็น one perk นะฮะ ก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งครับว่าใครจะชนะนะครับผม เพราะว่าต่างคนต่างเก็บ สองคน เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมทำสุ่ม คู่หน้าก่อนเลยนะครับ เห็น message แล้วฮะลิฟินไม่สะดวกตอบตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ว่ากันแล้วกันเนาะ